เดินไม่มองทางเลยนะคุณ
ใครกันแน่เดินไม่มองทาง แล้วเธอ เหม่ออะไรอยู่ฮะ คุณสายสมร
คำก็สายสมรสองคำก็สายสมร ถามจริงคุณติดใจอะไรเธอนักหนาเจอกันแค่ครั้งเดียวไม่ใช่หรอ เอ๊ะ อย่าบอกนะ ว่ามันเป็น รักแรกพบ
มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ
เอ้าแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าฉันไม่สายสมรมันก็ต้องเป็นเรื่องของฉันด้วยสิ ตกลงยังไงคะคุณมานะคุณสนใจฉันขนาดนี้คุณชอบฉันเหรอคะ
อืมจะกากันไปถึงไหน
ก็ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงสนใจสายสมรขนาดนี้ถึงได้ยัดเยียดให้เธอเป็นฉันอยู่ได้ เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้ว คุณชอบฉันกันแน่คะ
ถ้าฉันจะชอบเธอ ฉันชอบมะเขือดีกว่า
งั้นก็ไปหามะเขือเลยค่ะเชิญค่ะ
อืม อืม ที่ถามว่าทำอะไร
จะชวนพี่สีไปเล่นด้วยแต่พี่สีไม่ว่างแม่ก็ไม่อยู่
เออพี่มานะ ช่วงนี้แม่แปลกๆนะออกนอกบ้านทุกวันกลับก็ค่ำไม่รู้ไปไหน จะว่าติดละครก็ไม่น่าใช่บ้านเราก็มีวิทยุ
มาชูใจไปหาพ่อดีกว่า
ชูใจ พ่ออยู่ทางนู้น
จ้า
เออพี่มานะ ตกลงเรื่องแม่เอายังไง
นะ เดี๋ยวเขาก็มากินกินกิน ไข่ปลา
หนูทำเป็นแค่นี้จ้ะ
พ่อไม่ได้ว่าอะไร จะบอกว่าเค็มกับจืดเข้ากันดีดี อ่ะชูใจพ่อตักไข่ให้เอาไหม
เบื่อ
เนี่ยเพราะฉันเป็นห่วง เผื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะได้ช่วยทันไง
พวกมันไม่ได้เป็นตายร้ายดีอะไรกันหรอก ก็คงหนีไปสุมหัวกันที่บ่อนลอยเหมือนเดิมนั่นแหละ
บ่อนลอย ชาวบ้านไปเล่นกันไม่เป็นอันทำงานเลย แต่เดี๋ยวผมจะลองไปหาเบาะแสดูว่าบ่อนมันตั้งอยู่ที่ไหน
งั้นพ่อไปด้วย
ครับ
มากำลังจะเปิดเลย
ใช่มามา
มาแม่มา
กำลังลุ้นกันอยู่เลย
วางเลยปะล่ะ
โอ้
หายไปไหนกันหมดอ่ะ พ่อว่าพวกนักพนันน่ะนะไหวตัวทันมันก็เลยพากันหนี
นอกจากบ่อนที่นี่แล้ว พ่อว่ามีที่ไหนอีกไหม